สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมมีหูฟังรุ่นใหม่ครับ Jabra Elite สอง Elite สาม นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดสดๆร้อนๆแล้วเนี่ยผมได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว วันนี้จะมาบอกแล้ว เก้าสิบ ว่าตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยที่ Jabra ออกมาใหม่เนี่ยแล้วก็เป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วยเนี่ยที่ไม่เคยทำมาก่อนอ่าเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยตัวของ Elite สอง Elite สาม แล้วก็ตัวของ Elite เจ็ด นะครับที่เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยเนี่ยตอนนี้ตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยมีจำหน่ายในไทยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมาบอกเล่า เก้าสิบ ว่ามันมีอะไรบ้างที่แจ๋วๆบ้างแล้วก็มีอะไรเนี่ยที่แบบแตกต่างไปจากตัวของ Elite เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที บ้างว่ากันครับสำหรับหูฟัง Jabra Elite สอง Elite สาม นะครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มหูฟัง True Wireless เนี่ยที่ Jabra ไม่เคยทำมาก่อนครับก่อนหน้านี้เนี่ย Jabra มักจะทำในกลุ่มหูฟัง True Wireless ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับไปในอยู่ช่วงประมาณ หกพัน บาท เจ็ดพัน บาทขึ้นไปประมาณนี้ครับปีนี้ครับ Jabra ลงมาลุยตลาดตรงนี้เนี่ยซึ่งตอนแรกผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับที่แบบรู้ข่าวตรงนี้แล้วก็พอเห็นในงานเปิดตัวก็แบบโอ้โห Jabra แบบเอาจริงในกลุ่มนี้นะครับสิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับกับตัวของหูฟัง Jabra Elite สอง Elite สาม เนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ครับดีไซน์ของตัวหูฟังเนี่ยโอ้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงครับเมื่อเทียบกับในกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยกับตัวของ Elite เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที ที่จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะกลมๆนิดหนึ่งตรงนั้นนะครับพอมาเป็นตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยรวมถึงตัวของ Elite เจ็ด ที่เปิดตัวพร้อมๆกันแต่ตัวของ Elite เจ็ด เนี่ยจะเริ่มขายในช่วงเดือนตุลาเนี่ยตัวดีไซน์จะเป็นแบบลักษณะเพรียวๆขึ้นครับพอเห็นดีไซน์เนี่ยผมบอกโอ้โห Jabra ถึงยุคใหม่แล้วนะครับที่แบบดีไซน์เปลี่ยนไปนะครับตรงนี้สิ่งที่ผมว่าคนที่ใช้ Jabra เนี่ยทุกคนพอจะทราบกันอยู่แล้วเนี่ยก็คือคำถามคือใส่สบายไหมดีกว่าใส่แล้วมันยังกระชับอยู่ไหมสำหรับส่วนตัวผมเองที่ได้ลองทั้งตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม ที่มันเป็นดีไซน์เดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยผมแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันคือส่วนคำว่ากระชับคำถามคือใส่แล้วยังกระชับอยู่ไหมต้องบอกว่าใส่แล้วยังกระชับอยู่มากนะครับตรงนี้ตัวของ Elite สอง Elite สามเนี่ยผมใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันหนึบอยู่ตรงใบหูในช่องหูของเราเนี่ยอยู่มากพอสมควรครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือตัวของ Jabra Elite สอง Elite สามเนี่ยใส่สบายเหมือนเหมือนกับตัวของ Jabra Elite รุ่นพี่ไหมตัวของ เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที ตรงนี้นะครับตอบในฐานะคนที่ใช้ตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที Active อยู่เนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัวของ เจ็ดสิบห้า ที ที่ผมใช้อยู่ใส่สบายกว่านิดๆด้วยตัว shape ของหูฟังที่ตัวของ เจ็ดสิบห้า มันจะกลมๆแล้วก็พอเข้าไปเนี่ยผมจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นเท่ากับตัวดีไซน์ใหม่ของตัว Elite สอง Elite สาม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างกันโอเคว่าตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยสิ่งที่แบบรับรู้ได้เลยเนี่ยคือความกระชับนะครับแล้วก็พอใส่เข้าไปเนี่ยก็คือเออดีไซน์มันเหมือนช่วยบล็อกเสียงรอบๆข้างออกไปได้เยอะกว่าตัวของ Elite เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที ตรงนี้นะครับด้วย shape ดีไซน์ใหม่ของหูฟังซึ่งตรงนี้เป็นข้อแตกต่างกันส่วนถัดมาเนี่ยก็คือตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยที่หน้าตาเนี่ยมันเหมือนกันเลยเนี่ยตั้งแต่ภายนอกเนี่ยตัวกล่องก็เหมือนกันตัวดีไซน์หูฟังก็เหมือนกันเนี่ยแล้วมันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวของ Elite สองเนี่ย ตัวพื้นผิวทั้งหมดเนี่ยรวมถึงตรงบริเวณโลโก้ด้านบนเนี่ยของตัวหูฟังเนี่ยมันจะเป็นผิวเดียวกันหมดแต่พอเป็นตัวของ Jabra Elite สามเนี่ยตรงบริเวณที่เป็นโลโก้ที่เป็นปุ่มกดด้วยเนี่ยมันจะเป็นพื้นผิวแบบเงาๆครับอันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันภายนอกที่พอจะสังเกตได้ ส่วนเรื่องสเปคที่แตกต่างกันเนี่ยจะมี สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือตัวของไมโครโฟนของตัว Jabra Elite สองเนี่ยจะมีไมโครโฟนอยู่ สอง ตัวครับถ้าเป็นตัวของ Jabra Elite สาม จะมี สี่ ตัวนะครับซึ่ง สี่ ตัวเนี้ยจะช่วยกรองเสียงนะครับตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์ได้ดีขึ้นกว่าตัวของ Elite สอง ครับแล้วก็ถัดมานะครับก็คือตัวของ Elite สองเนี่ยจะมีตัวฟีเจอร์ Hear Through นะครับหรือถ้าเรียกเป็นทั่วไปเนี่ยก็คือตัว Transparency Mode ที่กดไปเนี่ยปุ๊บแล้วเราจะได้ยินเสียงรอบข้างเข้ามาในหูฟังเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็น in ear มันก็จะบล็อกเสียงเนี่ยการมีตัวของ Hear Through หรือตัวของ Transparency Mode เข้ามาตรงเนี้ยมันก็ช่วยทำให้เวลาที่สมมติว่าเราวิ่งออกกำลังกายแบบนี้หรือแบบเดินอยู่ริมถนนแบบนี้เรากดโหมด Hear Through เข้าไปเนี่ยปุ๊บเราจะได้ยินเสียงรอบข้างเสียงรถเสียงคนเดินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอะไรเงี้ยได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งตัว Elite สองอ่ะจะไม่มีตรงนี้ครับแล้วก็สุดท้ายนะก็เป็นผมว่าก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวฟีเจอร์ที่แบบเป็นแบบจุดชี้ว่าแบบเราจะซื้อรุ่นไหนนะครับตรงนี้ก็คือตัวของ Elite สามเนี่ยจะสามารถหยิบใช้งานทีละข้างได้ครับซึ่งตัวของ Elite สองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้งานแบบสองข้างพร้อมกันนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างกันส่วนทั้งคู่เนี่ยก็คือจะไม่มีพวกที่เป็นฟีเจอร์ล้ำๆอย่างแบบเรื่องเซ็นเซอร์ที่แบบเราถอดหูฟังออกมาแล้วมันหยุดเล่นเพลงเองอะไรแบบนี้จะไม่มีนะครับรวมถึงเรื่องของ เอ เอ็น ซี ตรงนี้ตัวของ Elite สอง Elite สาม ก็จะไม่มีนะครับในการทดสอบตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบตั้งแต่เห็นกล่องเลยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ผมไม่เคยเห็นบนกล่องหูฟัง Jabra มาก่อนนะครับก็คือตัวของ Google Fast Pair ครับที่เป็นสัญลักษณ์ใหม่อยู่บนตัวของกล่องหูฟัง Jabra นะครับ Fast Pair คืออะไรสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับตรงนี้ถ้าเป็นคนที่ใช้ตัวของหูฟัง AirPods คู่กับตัวของ iPhone เนี่ยเวลาที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยแล้วก็พอเปิดฝานิดเดียวเนี่ยมันแทบจะแบบ connect หูฟังเข้าไปในระบบของตัว iPhone ได้เลย ซึ่งตัว Google Fast Pair ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกันที่ พอดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่แบบ connect แทบจะทันทีนะครับตรงนั้นกับตัวหูฟังที่มีตัวสัญลักษณ์ Fast Pair ตรงนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับในตัวของหูฟัง Jabra ยุคใหม่หลังจากนี้นะครับแล้วก็ถัดมาที่ผมชอบเนี่ยก็คือขึ้นเป็นตัวของ Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ในตัวของหูฟังเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยจะคล้ายๆกันครับก็คือชาร์จแบตเตอรี่ทีนึงเนี่ยตัวหูฟังใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัวของ Elite สอง Elite สามเนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวของ Elite สามเนี่ยตัวแบตเตอรี่ในกล่องเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับก็คือสามารถใช้งานได้รวมๆกันเนี่ย ถึงประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Elite สอง เนี่ยจะใช้งานได้รวมๆกันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องสเปคนะครับ ทีนี้ครับนอกเหนือจากเรื่องสเปคที่เราพูดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยพอมาถึงการใช้งานจริงเนี่ยสิ่งแรกๆที่ผมคิดเลยครับว่าแบบโหเรื่องเสียงตอนฟังเพลงเป็นยังไงว่าแบบเฮ้ยทำเป็นตัวหูฟังรุ่นราคาย่อมเยามาเนี่ยเรื่องเสียงเขาจะตัดสเปคลงให้มันแบบดูมีความต่างกับตัวรุ่นบนบนไม้ตรงนี้นะครับผมพบว่าตัวของ driver ของหูฟังตัวของ Jabra Elite สอง Elite สามเนี่ยเป็นตัว driver ขนาดเดียวกับตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที ครับตรงนี้ก็โอเคหมดห่วงไปแล้วหนึ่งแต่ก็ยังกังขาอยู่ตอนที่ยังไม่ได้ฟังก็ยังกังขาอยู่ว่าเฮ้ยเรื่องเสียงมันนะไม่น่าจะเท่าเนี่ยมันน่าจะแบบมีความต่างอะไรปรากฏว่าพอใช้ฟังเพลงจริงๆผมพบว่าเสียงมันเหมือนแบบคล้ายกับตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที แล้วมีความคล้ายกันมากครับ สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวของ Jabra Elite สอง Elite สามเนี่ยเสียงเบสมีลูกที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที ด้วยซ้ำครับ อันนี้มันเหมือนว่าตัวของ Jabra จูนเสียงให้ตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม มีความวัยรุ่นกว่าตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที ตรงนั้น ตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยตัวของเสียงเบสพอฟังครั้งแรกรู้สึกได้เลยครับว่ามิติเสียงเรื่องของเสียงต่ำเนี่ยเปลี่ยนไปจากที่เราเคยฟังในตัวของ เจ็ดสิบห้า ที ตรงนั้น แล้วก็พอฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันตัวเบสตัวเสียงต่ำเนี่ยเป็นลูกใหญ่ที่ค่อนข้างกระชับจะไม่ได้แบบนวลๆนะครับตรงนั้น แล้วก็เสียงเนี่ยดูมีพลัง สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยตอนฟังเพลงเนี่ยก็คือจะเป็นในด้านของแอปครับที่ตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม เนี่ยจะปรับแต่งในตัวของแอปของ Jabra เนี่ยได้น้อยกว่าตัวของ Jabra Elite เจ็ดสิบห้า ที แปดสิบห้า ที นะครับตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่ผมชอบในตัวของหูฟัง Jabra ทุกรุ่นนะครับรวมถึงตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม ด้วยเนี่ยก็คือ Jabra ยังคงใส่ใจครับในเรื่องฟังก์ชันการใช้งานตัวของหูฟังครับก็คือเขายังใส่ปุ่มกดต่างๆเนี่ยมาที่ตัวหูฟังเป็นปุ่มลักษณะที่เป็น physical จริงๆนะฮะตรงนี้กดค้างที่หูฟังด้านขวาเป็นการเพิ่มระดับเสียง กดค้างที่หูฟังด้านซ้ายเป็นการลดระดับเสียง กดอ่ะสองครั้งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนเพลงไปอ่ะกดสามครั้งอ่ะเปลี่ยนเพลงไปถอยหลังไป backward อะไรเงี้ยอันเนี้ยยังอยู่ครบนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาลงเนี่ยแต่ Jabra ก็ยังใส่ตรงนี้มาครบครันนะครับทีนี้มาถึงการทดสอบในการใช้คุยโทรศัพท์นะครับด้วยความที่ตัวของ Jabra Elite สองเนี่ยมีไมโครโฟนสองตัวตัวของ Elite สาม มีไมโครโฟนสี่ตัวเอ้ยมันน่าจะมีความแตกต่างกันเนาะในตอนที่ใช้งานตรงนี้ลองฟังเสียงกันดูครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
Check check one two one two check check โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับตัวของหูฟัง Jabra Elite สอง นะครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้มาจากตัวไมโครโฟนของหูฟัง Jabra Elite สอง นะครับ เสียงที่ออกไปจากตัวของ iPad เนี่ยลองฟังกันดูนะครับ ว่าคุณภาพตอนที่ใช้ตัวของ Jabra Elite สอง คุยโทรศัพท์อันเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็ ด้วยความที่เป็นช่วงหน้าฝนก็จะเมฆครึ้มหน่อยมีลมผ่านไปมาเนี่ยเอื่อยๆแต่ก็ไม่ถึง มีลมประมาณหนึ่งตรงนั้นนะครับลองดูว่าการที่ตัวของหูฟังตัวเนี้ย Jabra Elite สองเนี่ยคุณแบบครับตัวของ Jabra Elite สาม เช็คเช็คโอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับตัวของหูฟัง Jabra Elite สาม นะครับเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่อีกตัวนึงนะครับที่ผมได้ test ในช่วงนี้นะครับโดยตัวของหูฟัง Jabra Elite สาม เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันกับตัวของ Jabra Elite สอง เนี่ยก็คือจำนวนไมโครโฟนที่เขามีมากกว่านะครับตัวของ Jabra Elite สาม เนี่ยจะมีไมโครโฟน สี่ ตัวนะครับช่วยในการกรองเสียงตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์นะครับตรงนี้ลองเปรียบเทียบเรื่องเสียงจากไมโครโฟนของตัวหูฟัง Jabra Elite สาม เนี่ยเทียบกับตัวของ Jabra Elite สอง ด้วยนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงด้วยนะครับตรงนี้ครับก็ลองดูเรื่องเสียงกันไปนะครับ
เป็นไงครับสำหรับเสียงที่ได้ยินกันไปนะครับตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์นะครับสำหรับตัวของ Elite สอง นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเสียงบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันจะถูกดึงเข้ามาแล้วก็ระดับเสียงเนี่ยเสียงเรากับเสียงบรรยากาศเนี่ยมันจะแบบเหมือนตีๆกันนิดนึงมันจะแบบเหมือนเท่าๆกันไปหมดเลยนะครับแต่กับตัวของ Jabra Elite สาม เนี่ยด้วยความที่เขามีไมโครโฟนอยู่ สี่ ตัวเนี่ยมันจะช่วยกรองเสียงรอบๆเสียงบรรยากาศรอบๆเนี่ยออกไปได้มากกว่า มันทำให้เสียงบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันดูไม่ได้ดังเท่ากับตัวของ Jabra Elite สอง เสียงเราเนี่ยตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์กับตัวของ Jabra Elite สาม เนี่ยมันเลยรู้สึกว่ามีความชัดกว่าตรงนั้นอันนี้เป็นข้อแตกต่างกันนะครับตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์ระหว่างตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม นะครับตรงนี้โดยรวมนะครับสำหรับตัวของ Jabra Elite สอง Elite สาม เนี่ยผมถือว่าเป็นหูฟังที่ Jabra ทำการบ้านมาดีมากครับก่อนหน้าที่ ผมจะได้หูฟังมารู้คร่าวๆว่าอ๋อเดี๋ยวหูฟังเนี่ยมันจะมีมานะแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับสิ่งที่ได้อย่างเดียวคือเป็นหูฟังกลุ่มใหม่ที่แบบราคาไม่สูงมากผมรู้แค่นั้นพอบอกว่าราคาไม่สูงตอนแรกผมก็ไม่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าราคามันจะกดลงไปต่ำกว่า สามพัน นะตรงนั้นก็แบบพอแบบเปิดตัวมารู้ข่าวแบบโอเคประมาณเนี่ย สองพันสองร้อยเก้าสิบ กับตัวของ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยโอเคโหเป็นราคาที่แบบไม่เคยเห็น Jabra ทำมาก่อนแล้วก็พอได้ test เนี่ยผมรู้สึกว่า Jabra คิดถูกต้องครับที่ตัดฟังก์ชันไอ้ล้ำๆอ่ะโอเคครับแต่สิ่งที่เป็น core ของ Jabra ยังอยู่เนี่ยก็คือเรื่องเสียง Jabra ยังทำได้ดีอยู่ยังเป็นเส้นมาตรฐานที่ทำได้ดีอยู่อยากให้ Jabra เนี่ยรักษาตรงนี้ไว้ครับแล้วก็เรื่องปุ่มกดบนหูฟังตรงเนี้ย Jabra ไม่ได้ตัดออกอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากผมชื่นชมมากว่าตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ย Jabra ยังทำได้ดีอยู่ในส่วนนี้นะครับคำถามถัดมาสำคัญมากครับว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจมากตัวของ Elite สอง Elite สาม เนี่ยจะเลือกตัวไหนดี เอาจริงก็เลือกยากนะคือคือถ้าถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าถ้าเป็นคนที่ ไม่ได้อยากจ่ายราคาสูง แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์อย่างที่ทำ test ให้ดูเนี่ยว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างเงี้ยแล้วก็ฟังก์ชันแบบใช้งานข้างเดียวพวกเนี้ยไม่ได้ใช้คือเลือกตัวของ Jabra Elite 2เลยครับ อันเนี้ยคุ้มค่ามาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ ได้ประกัน สอง ปีด้วย อันนี้ถือว่าคุ้มจริงๆครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยตรงเนี้ยข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆเนี่ยที่ตัวของ Elite 3 ทำได้เพิ่มขึ้น การใช้ตัวหูฟังข้างเดียวเนี่ยจะว่าเป็นเป็นฟีเจอร์ผมอะไม่ค่อยได้ใช้หูฟังข้างเดียว แต่คือรอบๆตัวเนี่ยเพื่อนๆที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนๆที่ทำงานออฟฟิศมักจะใช้หูฟังข้างเดียว อันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยแจ๋วมากเขาแบบชอบมากเวลาแบบใช้งานแล้วแบบอ่ะใช้หูฟังข้างเดียวอีกข้างนึงยังได้ยินเสียงอยู่ในออฟฟิศอยู่ด้วยเนี่ย อันเนี้ยตัวของ Jabra Elite 3 จะตอบโจทย์ครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆอ่ะก็ทำได้ดีเหมือนเหมือนกันอ่ะเรื่องคุยโทรศัพท์มีไมโครโฟน สี่ ตัว อันนี้ก็ทำได้ดีกว่าตัวของ Elite 2 เนี่ยเพิ่มเงินอีกหน่อยนึงมาเป็นตัวของ Jabra Elite 3 พร้อมประกัน สอง ปีก็โอเคครับตรงนี้ ตรงตรงนี้เนี่ยใครดูแล้วสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าตัวของ Jabra Elite 2 Elite 3 เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ